สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดู หน้างานโรงจอดรถนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปมุงสันไทยนะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศการทำงานโครงสร้างโรงจอดรถและก็มุงสันไทยที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับรับชมได้เลยครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังทำการมุงหลังคานะครับ มุงสันไทยนะครับ เป็นสันไทย ศูนย์จุดสามห้า มิลนะครับ โดยเราวางแปลก็ชิดกับตัวจันทันนะครับ ก็ป้องกันแมลง อย่างพวก นกนะครับที่จะมาเกาะกับตัวแปร แล้วก็จันทันนะครับ ก็กันได้เยอะเลยนะครับ มันก็จะกันพวกแมลงนะครับถ้าเราใส่แปรให้ชิดกับจันทันนะครับ จะกันพวกนกนะครับนกที่มาเกาะแล้วก็ อาจจะถ่ายลงตัวหลังคารถเราได้นะครับ ก็เลย ทำแปรชิดกับจันทันมันจะโอเคกว่าแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะครับ เราถ่ายถ่ายด้านบนแล้วเดี๋ยวถ่ายด้านล่างให้ดูนะครับ ว่า แปรของเรายิงแบบไหนนะครับแบบแบบนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนนะครับ แปรของเราจะยิงชิดกับ ตัวจันทันนะครับ อันนี้เป็นลอน เป็นลอนเดียวยาวไปเลยนะครับ หกเมตรนะครับ ก็ทยอยเอา แผ่นสันไทยขึ้นมานะครับ นี่ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่า ตัวแปร กับตัวจันทันนะครับเชื่อมติดกันนะครับนี่ ก็ กันพวกนกนะครับที่มา มาเกาะครับมาเกาะระหว่างตัวแปรกับจันทันได้นะครับพอมันเกาะแล้วมันก็จะ ถ่ายใส่รถเราได้นะครับหรือว่าภาษากลางอุจจาระนะครับ ด้านหลังก็ติดเชิงชายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มีตัวเชือกเอ็นเฉียวนะครับ เป็นเส้นไกด์ไลน์ไว้นะครับ สันไทยของเราเป็นสันไทยแผ่นเดียวนะครับ เป็นแผ่นเดียวแผ่นยาวยาวหกเมตรนะครับ ก็โอกาสรั่วไม่มีแน่นอนนะครับ ส่วนครอบด้านหน้าด้านข้างเราใส่ให้นะครับ แล้วก็เชิงชาย C Channel ด้วยนะครับ นี่ช่างสวัสดิ์ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วคงจะสวยงามอลังการนะครับงานนี้ พอเราแผ่นมาทาบครับ เราก็จะมาทาบใส่กับตัวเชือกเอ็นนะครับ นี่ พอทาบใส่กับเชือกเอ็นเสร็จแล้วก็ยิงสกรูได้เลยนะครับ ทีมงานเดินเขาก็จะเดินตามแปรนะครับ เดินตามแปรหรือว่ารอยที่เขายิงสกรูไปนะครับ นี่ก็เป็นงาน มุงหลังคาสันไทยนะครับ ส่วนเชิงชาย C Channel เดี๋ยวผมจะถ่ายรับชม อีก ที่หลังนะครับ เริ่มเผื่อใช่ไหม เขาเงินใส่ฟิเมอร์ นี่ครับแปะที่ผมบอกว่าเชื่อมติดกับจันทันนะครับ มันจะดูสวยงามแล้วกันนกที่จะ เข้าไปทำรังได้นะครับ นี่ครับเชือกเอ็นของเรา ใกล้จะเสร็จแล้วครับสำหรับการมุงสันไทยนะครับ หรือว่าเมทัลชีตนะครับลายสีเทานอกนะครับ แดดก็ร้อนนะครับทีมงานก็สู้นะครับนี่ ก็ เป็นงานโรงจอดรถนะครับ ที่จอดได้สี่คันนะครับก็ใหญ่ พอสมควรเลยนะครับใหญ่แล้วก็ การันตีได้เลยว่าสวยครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะรีวิว ตอนที่แล้วเสร็จให้พี่น้องได้รับชมครับ นี่ก็เป็นงาน โครงสร้างหลังคานะครับทั้งมุงด้วยนะครับเดี๋ยวก็เสร็จครับเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัวเชิงชาย ด้านด้านข้างนะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบนะครับ เหลืออีกประมาณสามแผ่นนะครับก็จะเสร็จ ในการมุงกระเบื้องนะครับ จับได้ดีนะช่าง อีกประมาณสามแผ่นเนาะ สองแผ่นเศษๆนะครับก็จะมีการได้ตัดอยู่นะครับ โอ้อากาศดีพี่น้องลมกำลังเย็นครับ ลมกำลังมา
ลืมช่วงตลาดเสียแค่ย่านี่ใส่มือเดียวนึง
แผ่นสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ มุงสันไทยของเรานะครับ นี่ก็เป็นงาน มุง หลังคาเมทัลชีตนะครับของโรงจอดรถนะครับก็ขอฝากติดตามผลงานของผมและทีมงานไปด้วยนะครับ นี่นะครับที่ย้อนหลังผมนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใส่เชิงชายรอบนะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ